พะเยาแปลก เลี้ยงผีริมถนนตอนกลางคืนแรม สิบสี่ ค่ำเดือน สี่ ปีมีหนึ่งคอรันบริเวณวัดย่างยองตำบลท่าวังทองอำเภอเมืองจังหวัดพะเยา ใกล้ถนนสี่แยกประตูชัยซึ่งเป็นแยกประตูชัยของเมืองโบราณอายุร่วมพันปีตามประวัติเป็นเมืองโบราณมีการสู้รบของนักรบโบราณหากกษัตริย์นักรบออกไปสู้ศึกรบก็จะออกรบทางประตูชัยและจะกลับเข้ามาทางประตูชัยซึ่งปัจจุบันเป็นถนนสี่แยกประตูชัยในตัวเมืองพะเยาและมักจะเกิดอุบัติเหตุขึ้นบ่อยและมีผู้เสียชีวิตและบาดเจ็บทางอยู่ตลอดเวลาทาง พระอธิการเอกชัยศรีลอสังวโรเจ้าอาวาสวัดป่าแดดและคณะศรัทธาญาติโยมตำบลท่าวังทองจึงได้จัดทำประเพณีพิธีเลี้ยงดวงวิญญาณสัมภเวสีหรือบรรดาภูตผีปีศาจที่สิงสถิตอยู่ภายในบริเวณตามถนนสี่แยกประตูชัยซึ่งเป็นถนนสายหลักแยกไปตามอำเภอและจังหวัดต่างๆที่มักจะเกิดอุบัติเหตุขึ้นบ่อยและมีผู้เสียชีวิตตลอดปีเพื่อเป็นการช่วยแก้เคล็ดอาถรรพ์กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตามความเชื่อที่มีมาแต่โบราณและการทำบุญให้แก่ดวงวิญญาณหรือสัมภเวสีจะช่วยแก้ปัญหาเกี่ยวกับอุบัติเหตุได้จึงได้จัดทำประเพณีเลี้ยงดวงวิญญาณสัมภเวสีภูตผีปีศาจบริเวณถนนสี่แยกประตูชัยโดยยึดถือเอาวันที่ขึ้นแรม สิบสี่ ค่ำเดือน สี่ ของทุกปีเป็นประเพณีสืบทอดกันมา สิบห้า ปีโดยจะทำพิธีช่วงกลางคืนบริเวณริมถนนสายพะเยาป่าแดดณวัดย่างยองโดยจะจัดเครื่องเซ่นไหว้เหล้ายาปลาปิ้งอาหารข้าวหวานขนมนมเนยน้ำเขียวน้ำแดงและอื่นๆนำมาตั้งบนโต๊ะทำพิธีอัญเชิญดวงวิญญาณสัมภเวสีหรือภูตผีปีศาจภายในบริเวณถนนสี่แยกประตูชัยให้มารับเอาของกินไปทานและเป็นการทำบุญแผ่บุญแผ่กุศลให้ดวงวิญญาณและภูตผีปีศาจให้ได้ไปผุดไปเกิดและเป็นการสร้างขวัญกำลังใจให้กับประชาชนที่อยู่บ้านเรือนใกล้กับสี่แยกประตูชัยตลอดจนผู้ใช้ยานพาหนะขับขี่ผ่านไปมาบริเวณสี่แยกประตูชัยได้มีขวัญกำลังใจที่ดีเดินทางปลอดภัยและมีโชคมีชัยและอยู่เย็นเป็นสุข
เป็นงานประเพณีเลี้ยงสัมภเวสีประจำปี ซึ่งในแต่ละปีซึ่งกระทำสืบต่อกันมา เพราะว่าบริเวณประตูชัยนี้มักจะมีอุบัติเหตุในทางรถเกิดขึ้นบ่อย บ้างก็ว่าเป็นแต่เพราะอำนาจแห่ง ดวงวิญญาณทั้งหลายอาจทำให้เกิดดังนั้นเพื่อให้สถานที่นี้มีความสงบสุขไม่มีอุบัติเหตุ ไม่มีอาเพศเกิดขึ้น เพื่อให้ สถานที่แห่งนี้ได้อยู่เย็นเป็นสุขและอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลไปให้เขา ก็ด้วยวัตถุประสงค์นี้ดังนั้นวัด พระเจ้ายั้งย่อง ก็ เป็นวัดเก่าแก่แต่ไม่มีพระสงฆ์ ดังนั้นในแต่ละปีเราจะมีประเพณีในการทำบุญใหญ่ หนึ่งปีก็จะมีครั้งเดียวก็คือ วัน แรมสิบสี่ค่ำ เดือนสี่เราจะเป็นประเพณี ทำบุญเลี้ยงสัมภเวสี